สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่สพฐ.วางแผนการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาอีก 20 ปีข้างหน้า หวังลดการแข่งขันสูงและลดความเหลื่อมล้ำในสถานศึกษาค่ะ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.ได้กล่าวในการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าที่ประชุมได้แจ้งการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาตามนโยบายของนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเขตพื้นที่รับทราบโดยเฉพาะการขับเคลื่อนโรงเรียนดีของชุมชนและโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองให้เขตพื้นที่ดำเนินการสำรวจจำนวนโรงเรียนในอีก 20 ปีข้างหน้าจะมีโรงเรียนประถมศึกษาแต่ละเขตพื้นที่อีกกี่แห่งที่จะเป็นโรงเรียนดีของชุมชนและหากมีโรงเรียนดีของชุมชนเกิดขึ้นในหนึ่งพื้นที่จะสามารถบริการได้อีกกี่โรงเรียนในการที่จะมาใช้ทรัพยากรร่วมกันโดยมอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1ของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศรวบรวมข้อมูลโรงเรียนทั้งหมดซึ่งการดำเนินงานครั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจะต้องทำงานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่รับผิดชอบในจังหวัดนั้นในการส่งต่อนักเรียนให้มาเรียนโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองเพื่อตอบโจทย์ลดภาระโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูงในพื้นที่เพราะโรงเรียนมัธยมขออภัยค่ะเพราะโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองก็มีคุณภาพไม่แตกต่างกันรวมถึงยังเป็นการเปิดโอกาสให้แก่เด็กโรงเรียนขยายได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพทั้งนี้หากเขตพื้นที่จัดทำแผนให้เห็นภาพการดำเนินการในอนาคตได้ชัดเจนเชื่อว่าในอีก 20 ปีข้างหน้าจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาภาพรวมของประเทศได้อย่างแน่นอนค่ะ
การขับเคลื่อนโรงเรียนดีของชุมชน กับโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง ก็ได้แจ้งกำชับไปยังท่านผอ.เขตทุกเขต ได้กำกับเรื่องการพอดจุดว่า ในอีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย โรงเรียนประถมแต่ละเขตควรจะมีจริงๆเนี่ย กี่โรงที่จะเป็นโรงเรียนดีของชุมชน นะครับแล้วถ้ามีโรงเรียนดีของชุมชน1โรงเรียนตรงนี้แล้วเนี่ยจะสามารถบริการได้อีกกี่โรงเรียนในการที่จะมาใช้ทรัพยากรร่วมกัน นั่นก็หมายความว่า ในอนาคตเนี่ยเราจะมีโรงเรียนที่มีคุณภาพกระจายอยู่ในแต่ละเขตพื้นที่ นะครับ โดยจะไม่พูดถึงเรื่องการยุบควบรวมอีกต่อไปก็คือทำยังไงโรงเรียนจะมีคุณภาพ นะครับ อันนี้เรื่องที่เราพยายามจะเร่งแล้วก็มอบหมายให้ผอ.เขตหนึ่ง เป็นตัวแทนในการที่จะรวบรวม ในการพอดจุดหรือเป้าหมายของทั้ง 3-4 เขตในจังหวัดนั้นๆเนี่ยมาเป็นภาพใหญ่ของจังหวัด นะครับว่าสุดท้ายแล้วในจังหวัดนั้นจะมีโรงเรียนประถม ดีของชุมชนอยู่ทั้งหมดกี่โรง แล้วก็ให้ร่วมกับเขตมัธยมที่รับผิดชอบจังหวัดนั้น ในการที่จะกำหนดโรงเรียน ดีสี่มุมเมืองรองรับ เด็กที่จะจบจากโรงเรียนดีของชุมชนนะเข้ามาต่อยอดเป็นโรงเรียนมัธยมเพื่อตอบโจทย์หนึ่ง ต้อง ลดภาระโรงเรียนแข่งขันสูง ให้มาเรียนที่โรงเรียนดีสี่มุมเมืองในมากขึ้น เพราะคุณภาพไม่แตกต่างกัน สองสามารถเก็บเด็กขยายโอกาสที่อยู่ในโรงเรียนเล็กๆมาเรียนที่นี่ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าทุกโรงเรียนมีแผนที่หรือมีการวางแผนจัดทำตรงนี้มีประสิทธิภาพเนี่ย ภายใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ย เราก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้วยเหตุที่ว่าโรงเรียนไม่มีคุณภาพใกล้เคียงกันได้ในภาพรวมประเทศนะครับอันนี้ผมก็กำชับซึ่งท่านรัฐมนตรีเอง ท่านต้องการให้เรื่องนี้เนี่ยสามารถเข้าที่ประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงได้เพื่อจะให้ ข้าราชการระดับ10กลับไปรีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าที่เขตพื้นที่ทำ ที่จังหวัดทำนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนอย่างไรเสร็จแล้วก็จะนำโปรเจกต์นี้เข้าเสนอครม.เพื่อให้ความเห็นชอบ เมื่อได้รับความเห็นชอบก็จะขับเคลื่อน โรงเรียนเหล่านี้เป็นระบบต่อไปว่าจะทำเสร็จภายใน3 ปี 5 ปี 10 ปี